สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราพาทุกคนมาพบกันในรูปแบบรีวิวย้อนยุคกันอีกครั้งครับ เป็นการนำภาพถ่ายในอดีตครับ มาร้อยเรียงถ่ายทอดบรรยากาศที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วนะครับ เราพาทุกคนมาอยู่ที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศหลังเดิมของท่าอากาศยานดอนเมืองครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ รีวิวในครั้งนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปพบกับบรรยากาศการเดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์เส้นทางใหม่ของสายการบิน One-Two-Go by Orient Thai นะครับ เส้นทางจากกรุงเทพไปพิษณุโลกในตอนนั้นนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของเครื่องบินแบบที่เราจะร่วมเดินทางด้วยในวันนี้นะครับ ก็คือเครื่องบินแบบ McDonnell Douglas MD-82 นะครับ ซึ่งก็เป็นฝูงบินหลักของสายการบิน One-Two-Go by Orient Thai นะครับ ที่ให้บริการเส้นทางภายในประเทศอยู่ในตอนนั้นนะครับ หลายๆคนก็คงจะพอคุ้นเคย พอจะเคยจำได้นะครับ อย่างที่เราบอกนะครับ วันนี้เราจะเดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ เส้นทางใหม่นะครับ กรุงเทพพิษณุโลกนะครับ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ เดินทางกับสายการบิน One-Two-Go โดย Orient Thai Airlines นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นเครื่องนะครับ จากอาคารผู้โดยสารภายในประเทศครับ หรือว่าอาคารเทียบเครื่องบินหมายเลขหกนะครับ เพียหกนะครับ ที่ดอนเมืองนะครับ ตอนนี้ก็มานั่งบนเครื่องนะครับ บนเครื่องบินแบบ McDonnell Douglas MD-82 นะครับ ที่นั่งเขาจัดแบบ สอง สาม นะครับ ก็เป็นเครื่องบินที่มีเครื่องยนต์ด้านท้ายนะครับ เมื่อกี้ใครเห็นภาพด้านนอกเครื่องบินนะครับ ก็มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็โอเรียนไทยเนี่ยเขาก็ใช้เป็นฝูงบินหลักสำหรับให้บริการเส้นทางมาในประเทศในตอนนั้นนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศของท่าอากาศยานดอนเมืองในตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีการย้ายเที่ยวบินระหว่างประเทศแบบตารางบินประจำกลับมาที่ดอนเมืองนะครับ แล้วก็มีเพียงไม่กี่สายการบินครับที่ให้บริการเที่ยวบินภายในประเทศอยู่ที่ดอนเมืองครับ ก็จะใช้อาคารผู้โดยสารหลังเดิมนะครับ หรือว่าตรงเพียหกนั่นแหละครับ นี่คือบรรยากาศบนเที่ยวบินนะครับ ก็จะมีการบริการของว่างและเครื่องดื่มสไตล์ One-Two-Go by Orient Thai นะครับ ตอนนั้นก็จะมีการบริการเป็นข้าวปั้นโออิชิแบบนี้นะครับ ข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะครับ แบรนด์โออิชินะครับ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับถั่วโกแก่นะครับ ใน packaging ของโอเรียนไทยที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็พร้อมกับเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ที่มีตัวเลือกเลือกได้จากรถเข็นที่มาให้บริการครับ แต่ว่าเที่ยวบินไปพิษณุโลกเนี่ย เวลาบนอากาศค่อนข้างสั้นมากๆครับ ใช้เวลาบนอากาศประมาณแค่ไม่ถึง สี่สิบ นาทีนะครับ ก็ลงจอดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางถึงท่าอากาศยานพิษณุโลกแล้วนะครับ ในเที่ยวบิน โอ เอ็กซ์ แปดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ เที่ยวบินปฐมฤกษ์ของ One-Two-Go by Orient Thai สู่พิษณุโลกนะครับ นี่คืออาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานพิษณุโลกนะครับ จะเห็นนะครับว่ามี Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ของ Orient Thai เนี่ยที่มาจอดทิ้งจอดเก็บรักษาตัวเครื่องบินไว้ที่สนามบินพิษณุโลกรวมถึงอีกสนามบินหลายๆแห่งในต่างจังหวัดด้วยนะครับตอนนั้นนะครับ เที่ยวบิน โอ เอ็กซ์ แปดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ก็มาจอดที่หน้าอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานพิษณุโลกแล้วนะครับ ก็มีการแสดงต้อนรับนะครับจากทางพิษณุโลกนะครับ และบนเที่ยวบินที่เดินทางมาด้วยกันนะครับ ก็จะมีคุณขจิตหับนานนท์นะครับ ประธานและก็กรรมการผู้อำนวยการของสายการบิน One-Two-Go by Orient Thai นะครับ ที่ร่วมเดินทางมากับเที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ คุณคุณขจิตคือคนที่อยู่ด้านขวามือนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเครื่องบิน McDonnell Douglas ครับ เอ็ม ดี แปดสิบสอง ลำนี้นะครับที่พาเราเดินทางมาถึงพิษณุโลกในเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในวันนี้นะครับ เครื่องบินแบบ McDonnell Douglas MD แปดสิบสอง นะครับของ One-Two-Go by Orient Thai เนี่ยก็มีที่นั่งทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่นั่งนะครับ หลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นนะครับ คุณตวงสาวิกา ซึ่งเป็นดารานักแสดงนะครับ ตอนนั้นก็เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินโอเรียนท์ไทยด้วยนะครับ ก็ร่วมเดินทางมาในเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายภาพต้อนรับนะครับกันที่พิษณุโลกนะครับ กับบรรยากาศของเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในเส้นทางนี้ของ One-Two-Go by Orient Thai นะครับ ก็เริ่มทำการบินตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ แต่ว่าเส้นทางนี้เนี่ยก็อยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นนะครับ ทาง One-Two-Go by Orient Thai ก็หยุดให้บริการเส้นทางนี้ไปนะครับ ก็กลายมาเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ เป็นรีวิวย้อนยุคที่เรานำมาให้ชมกันในวิดีโอนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ นี่ก็เป็น Boeing เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ แต่ว่าไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะครับ ของ Orient Thai เช่นเดียวกันครับ มาจอดทิ้งไว้ที่พิษณุโลกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายภาพต้อนรับนะครับ ของหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆ ของที่พิษณุโลกนะครับ ที่มารอต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์เส้นทางใหม่ของสายการบิน วันทูโก โดยโอเรียนท์ไทยในวันนั้นครับ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็มีบรรยากาศการต้อนรับที่ท่าอากาศยานกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะรับกระเป๋านะครับ แล้วเดี๋ยวจะเดินทางเข้าไปในตัวเมืองพิษณุโลกนะครับ ไปชมบรรยากาศที่ส่วนอื่นๆกันต่อนะครับ เพราะว่าในช่วงเย็นนะครับ ที่โรงแรมท็อปแลนด์ที่พิษณุโลกเนี่ยก็จะมีการงานเลี้ยงต้อนรับนะครับ งานเฉลิมฉลองการเปิดเที่ยวบินใหม่ เที่ยวบินปฐมฤกษ์สู่พิษณุโลกในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เที่ยวบิน โอ เอ็กซ์ แปดหนึ่งเจ็ดแปด ครับ ปฐมฤกษ์สู่พิษณุโลกนะครับ นี่เป็นบรรยากาศมองจากที่โรงแรมนะครับ ในตัวเมืองพิษณุโลกครับ มองไปทางสนามบินนะครับ ก็จะเห็น Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สองลำของโอเรียนท์ไทยนะครับ จอดอยู่ที่สนามบินนะครับ ก็เป็นบรรยากาศการแถลงข่าว แล้วก็การต้อนรับนะครับ เฉลิมฉลองต้อนรับอย่างเป็นทางการที่พิษณุโลกนะครับ ในช่วงค่ำนะครับ วันเดียวกันนะครับ ก็จะมีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ตัวแทนจากทั้งสายการบิน แล้วก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต่างๆนะครับ ที่มาร่วมแสดงความยินดีในการเปิดเที่ยวบินใหม่สู่พิษณุโลกในครั้งนี้ของสายการบิน วันทูโก โดยโอเรียนท์ไทยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ เป็นภาพบรรยากาศในอดีตนะครับ มาถึงพิษณุโลกนะครับ ก็ต้องมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ วัดใหญ่เมืองพิษณุโลกนะครับ ก็ต้องมาไหว้พระพุทธชินราชนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญนะครับของชาวพิษณุโลกนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ พาไปชมบรรยากาศของสนามบินพิษณุโลกนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กันบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ นี่ก็เป็นการ เปิดให้บริการเที่ยวบินของสายการบิน วันทูโก โดยโอเรียนท์ไทยที่พิษณุโลกนะครับ บรรยากาศเคาน์เตอร์เช็คอินต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปชมภาพตัวอาคารผู้โดยสารของสนามบินพิษณุโลกในตอนนั้นนะครับ แล้วนี่ก็ McDonnell Douglas ครับ MD-82 ของ วันทูโก โดยโอเรียนท์ไทยนะครับ จอดอยู่ที่พิษณุโลกครับ รอรับเราเดินทางกลับนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ